สวัสดีครับ วันนี้เฮียป๋องพามาเดินตลาดต้นไม้ หรือตลาดเขียวของจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภออู่ทองนะครับ ติดกับพืชพันธุ์ของบรรหาร คณะท่านบรรหารแจ่มใสนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวกของขายค่อนข้างจะเยอะนะ พันไม้อะไรแล้วราคาเนี่ยย่อมเยาวมาก ผมไปทีไรผมก็หาซื้อมาเต็มท้ายรถ 4 ประตูผมเลยนะครับ มีสารพัดไม้ดอกไม้รับประทานไม้อะไรต่อมีอะไรราคาถูกย่อมเยา ราคาไม่แพงแต่ตอนนี้มันก็เริ่มขยับมาแพงๆตึงๆอยู่นะ เพราะไม้มันก็วิ่งเข้าหากันหมดทั่วประเทศราคาก็แต่รวมๆก็คือถูกกว่าที่อื่นนะที่ผมซื้อขนาดผมซื้อบางบัวทองยังราคาสูงกว่าที่สุพรรณเลยครับ แถวบางบัวทองแถวสนามหลวง2อะไรอย่างเงี้ยก็ยังสูงกว่า แล้วมันก็เดินมีร่มมีอะไรเขาจัดสัดส่วนไว้น่าดูครับเดินก็เหนื่อยนะครับแต่ตอนนี้ผมมีร้านประจำแล้วคือก็ราคาสมมุติว่าต้นละ100ตรงอื่นต้นละ100เนี่ยเดินดูมาแล้วมาซื้อตรงนี้ก็80บางทีก็แถมกันบ้างอะไรกันบ้าง จนเป็นเรียกว่าเป็นลูกค้าประจำกันไปแล้วเจอกันก็ทักทายกันเนี่ยรักแรกพบ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างราคาถูกบางทีเขาเพาะเองเขาก็ให้เราบ้างนะ แล้วก็แถมๆมาบางทีรวมๆต้นก็ถูกอยู่แล้วเนาะต้นละ100 บาทแถมต้นละ80ราคาก็ถูกกว่าตรงนั้นอยู่แล้วนะสมมติตรงนั้นต้นละ100 บาทหมดเนี่ยตรงผมซื้อตรงนี้ก็จะได้80 80เสร็จเนี่ยก็ยังมีส่วนลดอีก บางทีก็ไม่ได้ลดหรอกเป็นส่วนของแถมอะใช้อย่างนี้ดีกว่า ก็เราก็ไม่ไปกดดัน แต่ถ้าเกิดไม่แถมก็น่าดู ก็เดินดูครับผมเดินดูทั่วไปเลย หลายอย่างไม้บางทีเราไม่มีก็สั่งเขาได้ เป็นลูกค้าประจำกันเลย ทีเดียว ราคาถูก น้องเขานิสัยดีทั้งแฟนทั้งตัวเขาเอง ตอนนั้นเขาให้อะไรมานะ สมอพิเภกอะ แถมสมอพิเภกมา แล้วก็ต้นสารพี ป่าอะไรเนี้ยที่มันหาไม่มีแต่เขามีเพาะไว้เขาเพาะได้เองเขาก็ให้เรามา ก็น่าเดินนะครับ อย่างเนี้ยมะกอกป่า20 บาท ต้น20 บาท ถูกอ่ะถือว่าถูก ไข่เน่าหลวงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ซื้อมาแต่ผมซื้อตอนนี้ผมต้นใหญ่แล้วนะ ต้นไข่เน่า ในไร่สวนนกกระป๋องที่มาบตาพุธ เนี่ยผักพวกนี้เขาแถมให้มาเรื่อยผมไม่รู้จะเอาไปปลูกอะไร พวกนี้มันไปแล้วมาถึงบ้านผมแล้วหอยทากมันเยอะแล้วผมก็ไม่ได้มี เวลาดู อะไรมากมาย แล้วก็ให้ บางทีก็ไว้ให้เขาขาย ถามว่าก็ไม่ได้แพงนะ3 ต้น20อะไรเงี้ย เยอะเดินเพลินเลยครับผม ลูกน้องไปด้วยเนี่ยผมยังไม่ซื้ออะไรเลย เพราะสี่ประตูผมเต็มไปด้วย ของพวกนี้หมดเลยครับ พริกหอมสวนพริกหอมสุพรรณอะไรเงี้ยที่นี่เยอะมาก พริกตุ้มพริกอะไร คนชอบปลูกผัก ก็ เอามาปลูกได้แต่ผมว่าปลูกไม่รอดหอยทากหอยทากเยอะมาก แต่ก็เดินดูเพลินนะครับพอไปวันหนึ่งเนี่ย นี่ผมเอามาเกาะต้นไม้เนี่ย ซื้อมาเยอะมาก ทีก็ถาเจ็ดช่อ7กระถางเนี่ย100 บาท7กระถาง100 บาทพันอะไรก็ไม่รู้ผมไม่สนใจละครับ ก็เอาไปเกาะต้นไม้ไปมันตายไปบ้างก็ไม่เสียดาย แบบด่างบ้างแบบอะไรบ้าง เดฟ5พุ่ม100ก็มี ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อย ผมก็มาเดินกับแฟนผม ประจำ เรียกว่ามาเดินประจำเลย มีร้อยมี นี่ผมถ่ายให้ดูทั้งที่ผมไปเดินนะ ถือว่าเยอะมาก มีหลายร้อยล้านอยู่ มีไม้ต้นใหญ่ก็มีไม้ล้อมอะไรก็มีนะ ไม้หายากไม้อะไร อะไรที่ว่าหาไม่ได้เฟิร์นก้างปงก้างปลาอะไรมีหมด มีทุกอย่างสารพัดจริงๆ ก็หาร้านซื้อกันเอา ที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนี่ยกล้วยไม้ก็ถูกๆเนี่ยกล้วยไม้ผมก็ซื้อมาติดต้นไม้อะไรของผมเลย 5-6 กระถางร้อย บางทีต้นละ20 บาท เนี่ยกองเนี่ย20 บาท ก็ห่ออะไรอย่างดีโอ้ค่าห่อก็ไม่คุ้มแล้ว ก็เลือกให้ บอกว่าเล่นบางทีชอบกลิ่นหอม เล่นไม้ปลูกง่ายอะไรเงี้ยไม่ดูแลมัน เดือนหน้าก็จะเข้าหน้าฝนแล้วก็ใครที่ยังหาต้นไม้ไม่ได้ก็ต้อง ช่วงนี้ ก็ต้องหากันหน่อยนะครับ มีโอกาสก็ซื้อติดไม้ติดมือไว้ผมก็ปลูกไว้ ตอนนี้ต้นไหนที่ผมมีเยอะผมก็ พยายาม บางทีก็ลองล้อมขายดู ล้อมโพสต์ขายดู ก็ขายได้อยู่นะมีคนมาซื้อมาสนใจติดต่อเข้ามา ในตอนนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาที่เราจะต้องไปนั่งคอยเขาไม่รู้เขาจะมาได้ตอนไหนอะไรยังไง พวกซื้อไม้ล้อมก็มี ไม่ต้องกลัวขอให้มีปลูกไว้ก่อน กล้วยไม้พวกหวายพวกอะไรเงี้ยโอ้โหเนี่ยถ้าเกิดนาเล็กมาเนี่ยชอบใจเนี่ยของพวกนี้ ไม้ทั้งโต๊ะ5 ต้นร้อยเนี่ยต้นละ20ผมซื้อ6 ต้นบ้าง7 ต้นบ้าง แล้วแต่ให้เขาเลือกให้เลย อันไหนแข็งแรงอันไหนดีอันไหนไม่เหมือนกัน แล้วแต่เราชอบด้วยอะเนาะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกัน แต่ก็เพลินไปเดินแล้วทั้งวันแหละ ซื้อมาจนไม่มีที่จะปลูกแล้วครับ หลายคนไปก็ยังหาอะไรปลูกไม่รู้จะเอาอะไรไปปลูก ถามว่าถูก ถูกเลยแหละ ถูกมากเห็นแล้วอยากได้อยากได้ เนี่ยถ้าเกิดเป็นออกดอกตูมมันจะแพงไง ถ้าเราซื้อมามันก็จะแพงแล้วก็ต้นที่มันแน่นหน่อยก็แล้วกัน สามต้นร้อย ต้นตุ่มๆเพื่อไปออกดอกเอง ที่ตลาดต้นไม้สุพรรณบุรีนะครับอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ป๋องด้วยนะครับ